รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โต๊ะแชร์มหาชน
ขอต้อนรับสู่รายการโต๊ะแชร์มหาชน ชวนเหล่าซุปตามาร่วมล้อมวงเล่าเรื่องราวที่มหาชนอยากรู้
เล่นบทร้ายมาเยอะก็ต้องมีติดเป็นนิสัยบ้างแหละ
นางร้ายที่แย่งสามีชาวบ้านในละครมาจากชีวิตจริงหรือเปล่า
ดาราแต่ละคนเนี่ยที่ร้ายๆเนี่ยในชีวิตจริงเนี่ยเขาร้ายเหมือนในละครหรือเปล่า
เปิดอกคุยกันแบบแฟร์ๆแชร์กันได้ทุกเรื่อง
เออสงกรานต์โบก็บอกว่าขอโทษนะคะไม่เล่นนะคะแล้วพอเราเดินผ่านเขาไปแค่นั้นแหละสาดมาที่หลังก็บอกแล้วไงว่าไม่เล่น
เขาบอกว่าถ้าเกิดเจอตัวจริงขอตบได้ไหมตบมาตบกลับนะตบมาตบกลับนะ
เรื่องที่มหาชนไม่เคยรู้จะได้รู้จากที่นี่ที่เดียว
เคยคิดลาวงการหลังโดนพ่วงกับดังตบหน้ากลางกองถ่าย
เฮ้ยพี่เห็นบ่อยบางทีพวกดาราใหม่ๆเข้ามาแบบผู้กำกับคุยกับเราแบบหนึ่งคุยกับดารากลุ่มนั้นอีกแบบหนึ่งนะ
ก็หนูเป็นนางเอกไง
ต้องโดนกระทำก่อน
ใช่หนูก็ต้องโดนกระทำเป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกติ
นำทีมแชร์โดยนีโน่ เมทนีและวิลลี่ แมคอินทอช
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการที่คนเหล่าซุปตามาตอบคำถามที่มหาชนอยากรู้ครับ
ครับพร้อมเผยความลับแม้แต่คนในวงการด้วยกันยังเดาไม่ถูกเลยคุณผู้ชมโอ้ยสุดๆจริงๆนี่คือรายการโต๊ะแชร์มหาชน
วันนี้ต้องบอกก่อนว่า
ว่า
ผมและคุณจะต้องมีความสุขมาก
เพราะอะไรอ่ะ
สุขทั้งกายสุขทั้งใจ
จริงเหรอ
มันเต็มไปด้วยสาวสวยมีคุณภาพ
สาวสวยมีคุณภาพไม่ใช่สวยอย่างเดียวนะครับต้องขอบอกเลยมาพร้อมกับความแซ่บซึ่งตรง target เราสองคนมากๆเพราะพวกเราไม่สนใจนางเอกเราสนใจนางร้ายแถวหน้าของวงการ
ใช่ขอต้อนรับมะปรางวีราการ
โอ้โห อย่างนี้เลยเหรอครับนี่
เป็นไงครับ โอ้โห บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง
คุ้มครอง
แจ็คกี้ชาครี
สวัสดีครับ
โอ้โหขึ้นมาเนี่ยขึ้นนี่นี่นี่ทีมผม
อ๋อทีมคุณ
ทีมผมผมเป็นคนดึงเองน้องแพงพี่ชาพัฒน์
โอ้โหพี่โน่ตรงสเปคคุณทั้งนั้นเลยนะฮะโอ้ยมาสเปคของผมบ้างนะครับขอต้อนรับคุณแก้มบุ๋มปรียดา สวัสดีครับท่านต่อไปครับคุณปายสีตัง
น้องปายโอ้โห
และสุดท้ายต้อนรับโบวี่อาธมา ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันครับผมเอาละครับ
และที่สำคัญที่สุดตอนนี้เชิญนั่งครับ
เชิญนั่งครับเชิญนั่งเลยนะ โอ้โหดีใจมากดีใจมากที่ที่ทุกท่านมาในรายการของเราโต๊ะแชร์มหาชนนะครับต้องขอบอกเลยนะครับว่าภาพนี้ที่คุณเห็นนะฮะคือภาพรายการนะครับไม่ได้แบบไปเที่ยวที่ไหนกันสองคนนะฮะ แล้วโชคดีที่เราใส่แมสกันนะคุณผู้ชมนะฮะตอนนี้เลือดกำเดาพุ่งกันทั้งคู่นะฮะ
ออกมาเดี๋ยวสักพักจะมีปื๊ดปื๊ดเป็นแดงๆออกมา
ทำไมทางนู้นแต่งตัวเซ็กซี่กันจังคะ
แล้วอย่างคุณแล้วคุณไม่เซ็กซี่เหรอครับ
ดูทางเราดิคะทางฝั่งเราผู้หญิงเรียบร้อยทั้งสามคน
นี่คือเรียบร้อยข้างนอกแต่ข้างในเนี่ยโอ้โหโอ้โหต้องขอบอกเลย
นี่
ไม่ธรรมดา
คำนี้มันมันขยายความได้เยอะนะโอ้โห
ทางนู้นเขานัดกันแบบเซ็กซี่นะฮะ
ใช่ก็เขาบอกว่ามาในธีมนางร้ายเซ็กซี่
ใช่เรานิดนึง
พี่ปายอย่ายอม
คือเราอะคือจะใส่เสื้อยังไงเราก็ดูเซ็กซี่อยู่แล้วบุ๋มเพราะฉะนั้นเราไม่เคยกลัวใครอยู่แล้ว
นี่แล้วแล้ว
inner ความเซ็กซี่มันแผ่
เอาละวันนี้นะฮะดีใจมากๆที่มากันนะครับช่วงแรกของรายการของเราเนี่ยนะฮะมันเป็นยังไงครับพี่โน่ครับ
ช่วงคำถามมหาชนสนับสนุนโดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตราไวๆครับ
เอาละคำถามเนี่ยนะครับประชาชนชาวไทยเขาอยากรู้พวกคุณมีหน้าที่ที่ต้องตอบและคำถามมหาชนสำหรับพวกคุณในวันนี้ก็คือ
เวลาเล่นบทร้ายดูหน้าหมั่นไส้มากเลยค่ะถ้าเจอตัวจริงขอตบได้ไหมคะ
นางร้ายที่แย่งสามีชาวบ้านในละครมาจากชีวิตจริงหรือเปล่า
เล่นบทร้ายมาเยอะก็ต้องมีติดเป็นนิสัยบ้างแหละ
พฤติกรรมการแบบว่าทำใส่คนอื่นอะไรเงี้ยค่ะน่าจะติดมาจากตัวละครเยอะค่ะ
ไรตัวจริงก็ต้องขี้วีนปะ inner ก็ต้องมาจากตัวจริงตัวตนของเขานั่นแหละค่ะ
ดาราแต่ละคนเนี่ยที่ร้ายๆเนี่ยในชีวิตจริงเนี่ยเขาร้ายเหมือนในละครหรือเปล่า
และคำถามมหาชนของเราก็คือ
นางร้ายในจอเคยเล่นบทร้ายนอกจอไหมเอ่ยเอาละโอ้ยต้องต้องบอกเลยว่าจริงๆการแสดงเนี่ยมันใส่หมวกคนละใบนะ
จริง
ถูกไหมเพราะฉะนั้นพอออกมาจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ได้
แต่บางครั้งมันมีโอกาสติด
เออ
นึกออกไหมบางคนบางคนอย่างสมมติว่าต้องเล่นบทกระเทยเอาอย่างงี้แบบ
เหมือนที่พี่เล่นที่ละครที่
ละครเวที
เออ
เหมือนกันไปยืนอยู่ในผับแล้วตัวเองก็งงเองเพราะถือแก้วด้วยนิ้วก้อยชี้ออกมาอย่างเงี้ยแล้วท่ามียืนด้วยเออมันติดมันติด
แล้วสาวก็เข้ามาใหญ่เลยเพื่อนสาวเพื่อนสาวเป็นยังไงบ้างอันนี้
สบายดี
แสดงว่าอินกับ character มากเกินไป
ใช่ใช่อ่ะถามแก้มบุ๋มก่อนเลยมีไหมติดมา
ชีวิตจริงอ่ะมันมีไหมมีมีร้ายๆแบบนั้นติดมาบ้างไหม
เอาเป็นว่าคำถามแรกก่อนถ้าเขาบอกว่าถ้าเกิดเจอตัวจริงขอตบได้ไหมตบมาตบกลับนะตบมาตบกลับนะ
นี่ใจเย็นๆโต๊ะแชร์มหาชนโต๊ะแชร์มหาชน
เขาบอกว่าถ้าเกิดเจอตัวจริงขอตบได้ไหมตบมาตบกลับนะตบมาตบกลับนะ
นี่ใจเย็น
ป้องกันตัวป้องกันตัว
แล้วนอกจากตบกลับเนี่ยถ่ายคลิปด้วยนะคะเจอแน่
เฉพาะตบอย่างเดียวป่ะฮะเกิดจูบมาจูบกลับอย่างนี้ด้วยป่ะ
อันนั้นโทนถีบแน่นอน
หมดติดแล้วเลย
ถามหนูว่าถ้าเกิดแบบติดออกมาไหมชีวิตจริงอะชีวิตจริงอะคือในละครหนูชอบเล่นเป็นนางร้ายแต่ชีวิตจริงชอบคิดว่าตัวเองเป็นนางเอก
คิดตลอด
โดนทำร้าย
สมมติว่าใช่พี่เลี้ยงแค่แตะก็จะบอกโอ้ยพี่จุ๋มหนูเจ็บนะทำไมต้องตีหนูด้วย
เอ็นตายแล้วหนูนั่นน่ะเขาเรียกว่าร้าย
หรือสมมติว่ามีแมวอยู่ในห้องนอนเดินไปก็จะบอกว่าแมวหนูชื่อเป็ดเป็ดลูก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเอาเอาเรื่องนี้ก่อนเลยตั้งชื่อแมวว่าเป็ด
ใช่ค่ะเพราะว่าแมวหนูว่าเป็นแมวพิการขาหลังแล้วเขาเดินเหมือนเป็ดหนูก็เลยตั้งชื่อเขาว่าเป็ดน้อย
อ๋อโอเคต่อต่อต่อ
มีมีเรื่องราวมี story
โอเคโอเค
เห็นไหมดูเป็นนางเอกเห็นไหมเลี้ยงสัตว์
ดูสิแล้วใจบุญนะใจบุญน่ารัก
ใจบุญใจบุญจริง
หนูก็จะเดินมาแล้วก็จะบอกว่าเป็ดลูกแมวนอนเฉยๆนะนอนอย่างงี้เป็ดลูกอย่าตายนะแล้วก็จูบเป็ดจ้าเป็ดอย่าตายนะถ้าเป็ดตายแม่จะทำยังไงเป็ดเป็ดเล่นละครเป็นนางเอกอยู่
แม่เขาไม่ได้เป็นนางเอกเขาเรียกเหงา
อยู่คนพูดคนเดียวพูดคนเดียว
เหงาเล่นละครที่บ้านเนี่ยเรียกเหงา
เราก็ชอบเล่นละครไงก็เล่นไปเรื่อยหลานเหลินแม่มาเงี้ยแม่แบบจับผมนิดนึงโอ๊ยแม่อย่ามาดึงผมดึงหนูทำไมหนูเจ็บมากเลยนะ
มันเกิดขึ้นในช่วงโควิดใช่ไหมพี่ว่าต้องพบแพทย์นะ
พี่ว่าต้องบอกผู้จัดว่าเอานางไปเล่นบทคนดีบ้างพี่ว่านางนางต้องเล่นบทคนดีบ้างแล้วแหละ
ก็ไม่นะก็คิดว่าตัวเองเป็นนางเอกไง
คือคือ
มั่นใจว่าตัวเองเป็นนางเอก
มีไหมมีมีติดต่อมาไหมแบบว่าให้ให้เล่นเรียบร้อยอะไรเงี้ย
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยเหรอ
ในชีวิตที่เล่นละครมาทั้งหมดเคยเป็นคนดีแค่ครั้งเดียวมั้งเล่นกับพี่นีโน่นั่นแหละ
ใช่ใช่
เป็นคนดีแค่เรื่องเดียว
ก็ไม่ถึงกับดีก็ไม่ถึงกับดีมันก็แอบร้ายๆหน่อย
นั่นน่ะคือคนดีเรื่องเดียวนั่นแหละ
ก็นั่นดีที่สุดแล้ว
นั่นดีที่สุดแล้วหลังจากนั้นไม่เคยเลย
ที่ที่เหลือไม่ว่าอะไรเลย
ละครซ้อนละครให้เล่นเป็นคนดีหนูก็สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาบอกว่าเล่นไม่ได้เลยนักแสดงสมทบยังเล่นดีกว่าเรา
โอ้ที่เล่นดีเหรอไม่เป็นไปไม่ได้แล้วคนรอบข้าง
ผู้กำกับบอกเลยบอกว่าเล่นไม่ได้ไม่ได้เลยนะ
ที่บ้านเขาอยากให้เราเล่นบทอื่นบ้างไหม
อุ้ยแม่เราก็ต้องอยากให้เราเป็นนางเอกไหมไม่มีใครอยากให้ลูกเป็นนางร้าย
แม่พี่อยากแม่พี่อยาก
จริงเหรอ
แม่ชอบ
แม่รู้ไงแม่รู้ว่าปีหนึ่งนางร้ายเล่นได้หลายเรื่อง
แล้วเวลาเราเราเล่นบทร้ายเราอยู่ตรงนั้นอ่ะประมาณ สิบสองถึงสิบหก ชั่วโมงที่เล่นบทนั้นมามันติดกลับบ้านไหมกับการพูดจา
หนูเป็นคนดี
คือในใจเราเป็นคนดี
ที่พูดอย่างเงี้ยเวลาพูดอย่างเงี้ยอ่าพูดแบบที่คุยกับพี่เนี่ยอยู่บ้านพูดอย่างงี้ พูดแบบนี้ใช่ไหม
ก็เป็นนางเอกอะแม่
เฮ้ยนางนางเอกไม่ทำตาอย่างนั้นนะเธอ
นางเอกยุคใหม่ไง
เออก็โอเคนะฮะคราวนี้นางร้ายอีกท่านหนึ่งนะครับคือร้ายแทบทุกเรื่องเลยทางช่องสามของเรานะครับคือคุณแพงนั่นเองนะคุณแพงคุณไม่อยากจะเล่นบทอื่นเลยหรือเปล่าหรือว่ามันมีแต่บทนี้เข้ามา
หนูก็เคยเล่นแต่ว่าคนอาจจะจำไม่ได้
ที่เป็นคนดีใช่ไหม
ที่เป็นคนดีเคยเล่นเคยเล่นบ้างแต่ว่ามีคนเคยมาเดินมาบอกว่า เธอเล่นเป็นคนดีอ่ะฉันไม่เชื่อหรอกนะ
เหรอโอ้มีคนมาทักงี้
มีคนมาทักเป็นคนรู้จักอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าแค่หน้าเธอมันก็ไม่ใช่คนดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่จริงๆเราก็รู้ว่าแพมเป็นคนดีคนน่ารักแต่ว่าเราเคยติดบทร้ายไปไปปะทะข้างนอกไหม
ติดค่ะติดเคยแบบคือเราไม่รู้ตัวเลยเพราะว่าแบบเคยมีอยู่ช่วงหนึ่งแบบถ่ายละครสี่ห้าเรื่องติดกันทุกวันไม่ได้หยุดสามเดือนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วพอคือหกโมงเช้าไปทำงานกลับบ้านเที่ยงคืนอะไรอย่างเงี้ยแบบพอเสร็จเราก็ว่างเราก็ไปกินข้าวกับเพื่อน เพื่อนก็บอกว่าแพงทำไมมองคนอื่นเขาแบบนั้นล่ะแล้วบอกมองไง ก็เมื่อกี้แพงมองผู้หญิงคนนั้นแบบมองไม่ดีเลยอ่ะ แพงก็บอกว่าเปล่านะมองว่าเขาสวยเฉยๆสีผมสวย
ไหนไหนสมมติมองที่กล้องสิที่เธอมองผู้หญิงคนนั้นมองไงมองไง โอ้ มีเรื่องแน่นอน
คือมันติดไงเพราะว่าในละครอ่ะเอะอะก็แบบว่าคือสมัยก่อนนึกออกปะเวลาเราเล่นละครพ่วงกับก็ชอบให้เราเล่นหน้าเยอะๆอ่ะก็จะแบบ นวดหน้ากันเข้าไปแบบหมุนตัวกันเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
นวดหน้ากันเข้าไป
คือมันต้องแบบเวลาพูดก็จะแบบพูดธรรมดาไม่ได้จะต้องถลึงตาอะไรอย่างเงี้ย เขาจะชอบให้ทำแบบเนี้ยเราก็แบบติดเป็นนิสัยแล้วเราก็ร้าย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 จนจนเรารู้สึกว่าแบบแค่เรามองก็จะมองแบบ
ก็อย่างสมมติเอาโบวี่เนี่ยโบวี่เขามานั่งอยู่เฉยๆเขาสวยมากเลยคุณจะมองเขายังไง
สวยจังเลยอ่ะ
โต๊ะแชร์มหาชน โต๊ะแชร์มหาชน โบวี่เนี่ยโบวี่เขามานั่งอยู่เฉยๆเขาสวยมากเลยคุณจะมองเขายังไง
สวยจังเลยอ่ะ
ร้ายจริง
ไม่ไม่ไม่แต่แต่แต่คือมันเป็นสายตาเราที่เราไม่รู้สึกตัวเลยจนแบบเพื่อนเราอ่ะทักเราแล้วเราก็เลยบอกว่า เอาหรอเราไม่รู้เรื่องเลยนะเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วคนอื่นจะเข้าใจเราผิด คือหน้าเราอ่ะเกิดมาก็ร้ายอยู่แล้วแหละหมอเกียรติอ่ะหมอเกียรติอ่ะตอนตอนเกิดมา
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับผม
แพงแพงลองทำทำตาใสๆยิ้มยิ้มแล้วมองคนดิ เออเนี่ยต้องหน้าต้องอย่างเงี้ยตลอดเวลา
ก็กลับมาที่ว่าวิธีแก้วิธีแก้ก็คือเฮ้ยเราอะไม่ได้แล้วเราจะทำให้คนอื่นเข้าใจว่าเราไปมองเหยียดเขาไม่ได้หรือไปมองหาเรื่องเขาไม่ได้เพราะว่า แกว่งเท้าหาเสี้ยนไม่ได้ถ้าแบบไปสะดุดเท้าคนเขาปุ้งชกหน้าขึ้นมานี่ซวยเลยอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็เลยแบบว่า คิดเรื่องตลกในหัวแล้วก็จะอมยิ้มตลอดเวลา
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
เป็นคนอมยิ้มตลอดเวลาไง
เราก็พยายามแบบพยายามเหมือนแบบมีความสุขตลอดเวลาเจอคนเวลาออกไปข้างนอกก็จะ จะจะดูแบบเพี้ยนๆนิดนึงอะ ตอนนี้คนไม่มองว่าลายแล้วจะมองว่าเพี้ยน
แล้วจริงๆเขาบอกว่าเราเป็นคนขี้หงุดหงิดจริงหรือเปล่า
เป็นบางช่วงเวลาถ่ายละครแล้วแบบเล่นละครที่มันดราม่าแล้วแบบต้องร้องไห้ต้องแบบเอาแต่ใจอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าเราไม่ได้ดั่งใจเราจะรู้สึกแบบหงุดหงิดไปซะหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็จะเป็นคือสมัยแบบเราเล่นละครช่วงแรกๆที่เรายังไม่รู้จักวิธีเปิดปิดก๊อกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนคือตอนนั้นอาจจะก๊อกหลวม
น้ำหยด
ซึมได้ตลอดเวลา
ตลอดเวลาแบบว่าซึมตลอดเวลาแล้วแบบ emotion มากอะไรมากแต่ว่าแบบพอตอนนี้เราก็รู้จักวิธีที่จะ handle ตัวเองรู้จักวิธีที่จะแบบเฮ้ยไม่ได้นะมันคือละครเราเป็นแบบใส่หมวกเราใส่แบบหมวกเล่นละครตัวนี้ก็คือตัวนี้เราก็พยายามปรับเปลี่ยนตัวเองทุกอย่างแล้วก็แบบเออไปนั่งวิปัสสนาด้วยอะไรด้วยมันก็แบบมันก็ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกที่ว่าเราปรับตัวได้มากขึ้นแต่มันก็ยากนะคะกว่าจะให้แบบมันจะแบบ คุมตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบใหม่ๆก็คือแบบอยู่ๆก็แบบร้องไห้ก็มีอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบว่า พูดไม่ดีกับที่บ้านก็มีอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนแบบแบบเอาแต่ใจใส่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็มีบ้างมีติดไปบ้างแต่ว่าส่วนมากแพงต้องคิดเรื่องตลกอ่ะหรือเรื่องเปิ่นๆที่เราไปทำไว้แล้วเราก็จะแบบอารมณ์ดีอะไรอย่างเงี้ย
เอามาถึงโบวี่บ้างดีกว่าโบวี่นี่อยู่ในวงการนานไม่แพ้ใครละเอาอย่างนี้ดีกว่านะเพราะว่าอยู่ตั้งแต่เรียนเป็นนิสิต
ถูก
ใช่แล้วเข้าวงการมาแล้ว เคยร้ายนอกจอบ้างไหม
คือต้องบอกว่าจริงๆเล่นละครนางร้ายโบไม่เคยติดออกไปนอกจอเลย เพราะว่าตัวจริงร้ายมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
โอ้ยน่าหวานมาก
ก็คือไม่มีคำว่าติด
ไม่ปฏิเสธเลย
ไม่มีปฏิเสธ
ไม่ติดเลยไอ้ที่แบบว่าโมโหแล้วปาดของลงจากโต๊ะเนี่ยนี่ทำมาแล้วในชีวิตจริงนี่ถึงไปเล่นร้ายง่ายมากให้ห้าสี่สามสองกดคือทำได้เลย ใช่เพราะไม่ยากเลยค่ะเป็นแบบเป็นคนขี้โมโหแล้วก็อารมณ์รุนแรงมากมามาแบบมาตั้งแต่มามาตั้งแต่เด็กโบเคยแบบโบเคยคบแฟนคนนึงสมัยก่อนตอนตอนตอนเรียนมหาลัยแฟนเขาเล่นคีย์บอร์ดแล้วโบโมโหโบคว่ำคีย์บอร์ดเขาลง เออประมาณนี้เลยค่ะ
ก็เลยก็เลยกลายเป็นไม่ต้องฝึกซ้อมอะไรทั้งนั้น
เขาบอกว่ารับ
ตัวตน
รับบทร้ายจนเหวี่ยงผู้จัดการ
เหวี่ยงเป็นปกติค่ะ
เหวี่ยงเป็นปกติจริงๆแล้ว
นี่เพื่อนยืนยันเลย
เราเราเหวี่ยงเราเหวี่ยงกันทุกวันอยู่แล้วค่ะแต่จริงๆก็คือพอหลังหลังจากที่โบได้มาวิปัสสนาเหมือนเหมือนที่แพงไปอย่างเงี้ยดีดีขึ้นก็จะดีขึ้นแล้วก็เมื่อก่อนอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรคนที่เห็นเราเมื่อก่อนก่อนไปปฏิบัติธรรมกับหลังไปปฏิบัติธรรมสักพักเขาจะทักเลยว่าแววตาเราเหมือนเปลี่ยนไป คือเมื่อก่อนอ่ะคือตาที่มันดูร้ายๆอ่ะไม่ได้ตั้งใจจะเล่นเป็นนางร้ายนะคะคือคืออยู่เฉยๆอ่ะนั่งอยู่เฉยๆอ่ะ
อันนี้เห็นด้วย
ตามันก็ดูแบบดุร้ายไปเองโดยที่แบบว่าเราอ่ะไม่ไม่รู้ตัวเลยดังนั้นเล่นร้ายคือเล่นง่ายมากเพราะว่านั่งหน้าเฉยๆก็ดูว่าเหวี่ยงแล้วค่ะ
ไหนลองทำตา
ทำหน้าเหวี่ยงให้ดูหน่อยดิไหนหน้าเหวี่ยงเป็นไง
เดี๋ยวนะตอนนี้แบบจิตใจดีขึ้นอ่อนโยนขึ้นหน้าก็อาจจะดูดูแบบดูแบบอ่อนละมุนขึ้น
เราว่าเขาหน้าหวานนะ
เดี๋ยวนะอาจจะแบบ
หุยดูสาวดิ
เหวี่ยงไหม
เหวี่ยงเหวี่ยง ยืนยัน
เอาเป็นว่าไม่คุยด้วยอ่ะเอางี้ดีกว่าโอ้มองผ่าน
มันออกมาเองมันออกมาเองดังนั้นเล่นร้ายคือง่ายมากสำหรับโบค่ะ
แต่ว่าเราเราเป็นนักแสดงเนี่ยมันก็ต้องอินกับบทต่างๆ
แต่แต่ถ้าถามว่ามีแบบ เห็นชัดๆเลยว่ามันมีอิทธิพลมามันมีตอนตอนหนึ่งอะโบเล่นเล่นบูคือเล่นบูเนี่ยมันจะไม่ใช่ร้ายปกติตอนนั้นเนี่ยเราเล่นบูเราเล่นเป็นนักฆ่าแล้วได้มีไปเรียนทำเวิร์กช็อปกับกับหม่อมน้อยในตอนนั้นนะคะเราไปเรียนกับหม่อมน้อยแล้วหม่อมน้อยให้ทำเอ็กซ์ไซส์ว่าให้เราอะหาว่าตัวละครตัวเนี้ย น่าจะเปรียบเทียบได้กับ character ของสัตว์ตัวไหน แล้วโบก็เลยเลือกเสือมา
โอ้
ใช่เสือแล้วทีเนี้ยในการทำเวิร์กช็อปเนี่ยหม่อมน้อยจะให้เราอะหมอบลงไปแล้วก็จินตนาการว่าเราอยู่ในท้องเสือตั้งแต่ยังไม่คลอดออกมาจนกระทั่งโดนคลอดออกมาเออแล้วก็ค่อยๆ transform มาเป็นร่างมนุษย์แล้วก็ไปบูด้วยไปเรียนฝึกบู ไปคือไปเรียนเตะต่อยอะไรพวกนี้ยิงปืนอย่างเงี้ยแล้วมันก็รู้สึกว่า ในใจตอนนั้นอะคือรู้สึกว่าฉัน ชนะทุกคนบนโลกใบนี้
โอ้โห
อย่ามาแหย่มนะอะไรอย่างเงี้ยกูกูกูยิงทิ้งอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วตอนนั้นน่ะมันเป็นช่วงเออสงกรานต์สงกรานต์ไปเชียงใหม่เขาก็สาดน้ำกันสนุกสนานใช่แต่ว่าเราไม่เล่นทีนี้เราจะลงไปเข้าเซเว่นพอไปจอดหน้าเซเว่นเราก็เปิดประตูลงไปมีแก๊งหนึ่งแก๊งผู้ชายกลุ่มใหญ่ๆเล่นสาดน้ำกันอยู่โบก็บอกว่าขอโทษนะคะไม่เล่นนะคะขอโทษนะคะอะไรอย่างเงี้ยเขาว่าครับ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 แล้วพอเราเดินผ่านเขาไปแค่นั้นแหละสาดมาที่หลัง สาดมาที่หลังปึ้ง ก็บอกแล้วไงว่าไม่เล่น
นี่ไง
เอาแล้วเอาแล้ว
คือไม่กลัวเลยผู้ชายทั้งแก๊งชนะแน่นอน
สุดท้ายเรากลับมาเป็นคนเอาแต่ใจกับแฟนแล้วก็พูดจาไม่ดีพูดจาแบบเหวี่ยงแบบเหมือนเวลาถามกินข้าวอย่างกินแล้วทำไมเงี้ย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแม่หมดเนี่ยแหละค่ะที่จะรู้ก็เช่นว่า พูดภาษากับฉันนะพูดภาษาคนได้ไหมไม่ต้องเอาภาษาละครมาใช้มันจะมีคำที่แบบว่าในละครทุกเรื่องต้องมีเช่นว่า ถ้าไม่มีอะไรแล้วขอตัวก่อนนะคะ